เฮ้ย เสร็จยังนี่ ทำนานเลยเด้นี่
อุ้ยเสร็จแล้วดิ นี่ดูดิ อุ้ยโคตรเท่ดูดิ มีตรงนี้ด้วยอะ ซามูไรซามูไรเห็นว่าที่จับแบบโคตรสวยอะดูดิ โคตรถนัดมือดูทุกคน ปุ่มทางนี้ด้วยนะครับ ดูดิ เก็บเก็บปุ่มโคตรสวยอะครับเฮ้ยเดี๋ยวมาลองดูดิ นี่ ผมจะใช้เป็นซามูไรเซเบอร์อ่ามาลองดูมาลองดู โอ้ย โอ้ โอ้ยขุดหลุมขุดหลุม
ฝังตัวเอง
คน ฝัง หมดฝัง
ฝังหรือเปล่าวะ
หมดทำลายตัวเอง อุ้ยทำไมมันแรงขนาดนี้วะทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวลองตัวนี้หน่อยนี่วิสาล็อตทุกคน มาลองสายยืนกันบ้างครับ นี่ อันนี้ไม่ต้องไปแบบไปไต่ขอบแบบนี้แล้วนะ เออ รุ่นนี้คือแบบว่าประหยัดแหละ ประหยัดเวลาแหละ โอ้ โหมาอีกแล้วว่ะ ผมไม่ต้องหาสนามใหม่นะเนี่ย
ฝังสนามไว้แล้วแหละ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมมีสนามว่ะ นี่นี่นี่มาดูมาดูมาดู
ฮะ
ตะกร้าช้อนประกัด
มันไม่ได้
เอาลองลองลอง
มันไม่ได้
ลองไม่ลองไม่รู้ครับ
มันไม่ได้ มันเป็นรูเด้
โอ้ โหดูดูเสียงปูเลยอ่ะ เสียงปูเลยอ่ะทุกคน ดูนะครับ ตัวนี้ เฮ้ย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 